KruMam Studio พืช สมุนไพร สุขภาพและความงาม รายละเอียดของที่ใช้และวิธีการแหม่มจะวางไว้ที่ใต้ล่างคลิปและคอมเมนต์แรกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มมาทำน้ำมันทานะคะ ไว้ทากระดูกที่แตกหรือร้าวหักได้นะคะ พอดีลูกชายเขาไปอุบัติเหตุมานะคะ ก็เลย เอ่อ เขาก็ไม่รู้หรอกว่าทีแรกอ่ะ เขาเจ็บกล้ามเนื้อหรือว่าเขากระดูกแตกร้าวนะคะ เรามีวิธีเช็คง่ายๆเลยนะคะ ให้เอาน้ำแข็งประคบ ถ้าเอาน้ำแข็งประคบแล้ว เอ่อ รู้สึกปวดมากขึ้นนะคะ นั่นแสดงว่าอุบัติเหตุนั้นกระดูกแตกหรือร้าวแล้วนะคะ คราวนี้วิธีทำเราก็จะใช้ไพลหนึ่งส่วน แล้วก็ตะไคร้หนึ่งส่วนมาเคี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวนะคะ ถ้าจะให้ดีที่สุดนะคะ ไพลกับตะไคร้ตำให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วเราค่อยเอาลงไปเคี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวค่ะ เอามาเคี่ยวทอดให้พอเหลืองนะคะ แล้วเราก็จะกรอง กรองละเอียดได้เลยนะคะ อันนี้แหม่มกรองออกมา ยังไม่ละเอียดมากนะคะ ก็จะมีผงผงที่เป็นผงสมุนไพรที่หล่นอยู่ เราจะใช้ผ้าขาวกรองก็ได้ค่ะ ถ้ากรองละเอียดนะคะ จะไม่มีผงแบบนี้นะคะ ไพลนะคะ เป็นฤทธิ์ร้อนเข้าไปช่วยกระจายเลือดนะคะ เผื่อมีเลือดคั่งค้างในบริเวณนั้นนะคะ ส่วนตัวของตะไคร้นะคะ ก็จะมีฤทธิ์เย็นทำให้ซาบลงไปในผิวเนื้อได้ดีขึ้นนะคะ ช่วยรักษาพวกแผลหรือมีการติดเชื้อต่างๆนะคะ ตัวน้ำมันก็ช่วยสมานอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีรายละเอียดเพิ่มเติมให้ที่ใต้ล่างคลิปและคอมเมนต์แรกนะคะ ถ้ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ